แต่เหมือนที่เราบอกไปครับว่าวันนี้
ค่ะ
เราพิเศษมากๆ เพราะว่า
เพราะไม่ได้มีแค่นี้
ไม่ได้มีแค่นี้ครับ
ด้วยด้วยความพิเศษของคนสุพรรณด้วยนะคะ
ถูกต้องเราพูดเราพูดถึงศิลปินไปเยอะมาก
แล้วก็ ค่ะ
ถูกต้องไหมเราก็เลยคิดว่าในงานของเราครับ
ใช่
ห้าถึงเจ็ด เมษายนนี้ จะมีศิลปินมาขึ้นโชว์มากมาย และหนึ่งศิลปินที่จะมาร่วมมอบความสุขบนเวที
ค่ะ
ในงานเมืองเหนือเฟสติวัลก็คือหนุ่มคนนี้ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับหนุ่มกัน
ค่ะ
นภัทรอีกหนึ่งครั้งด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดด้วยเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าอีกหนึ่งเพลงที่ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะครับ Amazing สุพรรณครับผม ปรบมือตามจังหวะเพลงได้นะครับ วันนี้อากาศดีเนาะ <laughs> ไปไหมจำจันไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมา นาน เพลงอีแซวหนุ่มสาวหอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณโบราณเขามีงานทุกปี เมืองยอดหญิง Amazing สุพรรณบุรี เมืองขุนแผนทั่วทุกแดนกระชอน ตำนานรักซ้อนเจ้าคุณช้างตัวดี อ้วนแถมยังหัวล้านอันธพาลเศรษฐีใช้เล่เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวี คุณแผน เรื่องเล่าขานเป็นตำนานล่ำลือทั่วแดน ไปไหมจำจันไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำ ตะวันต่ำต่ำดูไทยทรงดำลำแคน อูกำหักหวานแต่ แค่แล่นแตรแล่นแตรน หนุ่มสาวทรงมาล้อมวง ลำแคนเลี้ยงเหล้าแบนเหล้าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี เมืองขุนแผนทั่วทุกแดนกระชอน ตำนานรักซ้อนเจ้าขุนช้างตัวดี อ้วนแถมยังหัวล้าน อันธพาลเศรษฐีใช้เล่เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวีคุณแพงเรื่องเล่าขานเป็นตำนานล่ำลือทั่วแดน ไปไหมจำจันไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำ ตะวันต่ำต่ำดูไทยทรงดำลำแคน อูกำหักหวานแต่แค่เล่นแต่เล่นแตรน หนุ่มสาวสองมาล้อมง ลำแคนเลี้ยงเหล้าแบนเหล้าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี ขอเสียงคนรักเมืองสุพรรณหน่อยได้ไหมครับ เย้ ขอบคุณครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดี ทุกภาคส่วนนะครับในวันนี้ที่มาร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับสวัสดีท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับผม แล้วก็ แฟนๆที่น่ารักทุกคนในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ครับมาร่วมงานมหกรรมวัฒนธรรมนะครับดนตรีนานาชาติหรือว่าเมืองเหนือเฟสติวัลนะครับก็เป็นมหกรรมที่ต้องบอกว่าดีใจครับที่ผมได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมดนตรีครั้งนี้เพราะว่าผมเองก็เป็นลูกหลานคนสุพรรณเนาะที่เติบโตมากับคำขวัญที่ว่าแหล่งปราชญ์ศิลปินนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆนี่ก็ เติบโตมากับบทเพลงของศิลปินมากมายที่เราได้ใช้ในการแข่งขันต่างๆนะครับแล้วก็ได้เป็นเดอะสตาร์คนที่หกของเมืองไทยนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนในสุพรรณก็ได้มีโอกาสร่วมกันโหวตให้ผมด้วยใช่ไหมฮะตอนนั้นขอบคุณมากๆนะครับผมสิบห้าปีแล้วนะครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่เราได้มีโอกาส ตอบแทนแล้วก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของศิลปินนะครับในมหกรรมครั้งนี้เพราะว่า บ้านเรานะครับสุพรรณบุรีบ้านเราเนี่ยศิลปินเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่ต้นแบบของผมก็คือแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับคุณพ่อสุรพลสมบัติเจริญนะฮะสายันสัญญานะครับ ไวยพจน์เพชรสุพรรณโอ้เยอะแยะมากมายคือเยอะจริงๆครับแล้วก็วัยรุ่นจะมีพี่แดนวรเวชพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับหลายๆคนไม่รู้ว่าเอ้า คนเหล่านี้คือศิลปินบ้านเราเหรอนะครับนี่คือศิลปินที่เติบโตมากับสุพรรณบุรีบ้านของเรานะครับ ผมเองก็ดีใจครับที่ได้เกิดบนแผ่นดิน แห่งศิลปินแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานในครั้งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย วันที่เจ็ด เมษายนนี้ซึ่งงานจะมีสามวันเนาะฮะวันที่ห้าถึงเจ็ดใครที่อยากเจอผมก็วันที่เจ็ดนะครับไปเจอกันได้ที่อุทยานมังกรสวรรค์นะครับ วันนี้ก็มีเพลงมาฝากอีกหนึ่งเพลงครับอยากให้ทุกคนได้ฟังกันเป็นเพลงที่ของผมเองเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆนะครับชื่อเพลงว่าฝันที่แปลว่าเธอครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับผม ขอบคุณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับขอบคุณ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับขอบคุณอพทแล้วก็ทุกภาคส่วนครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาขอเสียงปรบมือให้กับทุกภาคส่วนด้วยนะครับที่ผมได้เอ่ยไปวันนี้นะฮะ วันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป แต่วันในหัวใจก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตาม ก็ยังคงคิดถึงในทุกยามแม้จะห่างไกลกันแสนไกล ความทรงจำของฉันและเธอ แม้ว่าไม่ได้เจอมันก็ไม่เคยเลือนหายสิ่งที่เคยพูดกันไม่มีคำว่าสลายมันไม่เคยจางหายไปไหน อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมาเป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอนยามเหนื่อยล้าหรือควันอ่อนก็ยังมีเธออยู่เคียงข้างกายถ้าโลกใบนี้ไม่มีเธอแล้วก็คงเป็นฝันที่ฉันขอตายก่อนนะขอวอนช่วยมาเป็นฝันที่ฉันและเธอนอนหลับอยู่ข้างกัน โชคชะตาดึงเราคู่กัน ต่อจากนี้ไปนั้นอย่าได้มีวันเสียใจ ร่วมกันสร้างทางฝันที่ยิ่งใหญ่ ต่อให้เจออะไรก็ยังจับมือฝ่าฟัน แม้ว่ามันวนเวียนมาช้า หมดแล้วครับน้ำตาไม่มีหรอกคำว่าสาย อยู่ในความทรงจำไม่มีหรอกคำว่าเสียดายย้อนว่าสุดท้ายเราก็ยังมีเราอยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมาเป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอนยามเหนื่อยล้าหรือควันอ่อนก็ยังมีเธออยู่เคียงข้างกายถ้าโลกใบนี้ไม่มีเธอแล้วก็คงเป็นฝันที่ฉันขอตายก่อนนะขอวอนช่วยมาเป็นฝันที่ฉันและเธอนอนหลับอยู่ข้างกัน อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมาเป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอนยามเหนื่อยล้าหรือควันออกก็ยังมีเธออยู่เคียงข้างกายถ้าโลกใบนี้ไม่มีเธอแล้วก็คงเป็นฝันที่ฉันขอตายก่อนนะขอวอนช่วยมาเป็นฝันที่ฉันและเธอนอนหลับอยู่ข้างกัน ช่วยมาเป็นฝันที่ฉันและเธอ จับมือ ไปด้วยกัน ขอบคุณมากครับผม
เสียงปรบมือคือกำลังใจให้กับน้องกันนภัทรของเรานะคะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เรียนเชิญ
โอ้โหสุดยอด
สวัสดีครับ
น้องกันนภัทรยังอยู่บนเวทีต่อไปนะครับโอ้
ค่ะนิด
ครับผม
โหนี่คือ
นิดนึงนิดนึง
ลูกหลานคนสุพรรณพร้อมไหมครับทุกท่านครับ
ค่ะ
นี่แหละครับลูกหลานและความภาคภูมิใจของคนสุพรรณบุรีนะฮะเมื่อกี้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ยังนั่งคุยกับอาจารย์อยู่เลยครับอาจารย์บอกว่าเห็นตอนไปประกวดตอนเด็กๆที่วัดป่านะครับน้ำตาแสงใต้วันนี้เตรียมมาด้วยนึกว่าน้องกันจะร้องให้ฟัง
อ่า
อ๋ออยากโหอยากฟังเหรอครับ
อ่า ค่ะ
เออสักท่อนได้ไหม
ได้ครับ
เอาสักนิดนึงเอาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อ
สัก นิดนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ย นิดนึงท่อนฮุกนิดนึง
อ่ะโอ้โหเพลงนี้คือเพลงที่ผมแบบใช้ในการแข่งขันเดอะสตาร์ด้วยนะฮะ แล้วก็
ใช่แล้วก็เป็นเพลงที่แบบทุกคนรู้จักน้องกันทั่วประเทศเลย
ขอบคุณมากครับ
เอาท่อนฮุกสักนิดนึงสักนิดนึง
นวลเจ้าพี่เอ๋ยคำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัย
โอ้โหนี่
โอ้
ขอบคุณครับ
แหละครับ
สุดยอดค่ะ สุดยอด
ต้องเรียกว่ากันนภัทรเลือดสุพรรณนะครับ
โอ้โห
ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนด้วย
ค่ะนิดนิด
เป็นเกียรติมากครับได้เกิดแผ่นดินสุพรรณบุรีของเรา
นิดนึงมาครั้งนี้แล้วรู้สึกยังไงกับสุพรรณบุรีของเราบ้างอ่ะ
ก็จริงๆแล้วทุกครั้งที่รถเราผ่านเข้าเขตสุพรรณนะครับ ก็รู้สึกแบบเออเรามีความภูมิใจแล้วก็คิดถึงบ้านเสมอ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเอ่อเมืองเหนือ festival เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมืองเหนือจริงๆ เพราะว่าเวลาที่เราอยู่กรุงเทพเราก็จะพูดสำเนียงนี้เนาะแต่พอเรากลับมาเจอคุณยายคุณพ่อคุณแม่ก็แม่ สวัสดีครับ แม่เป็นไงวันนี้มีอะไรกินบ้างหิวหิวข้าวอะไรเงี้ย
อ่า อืม
คือผมก็จะเป็นคนที่เวลากลับบ้านนะครับก็จะแบบเนอธรรมชาติอย่างนี้เลย
โอ
ไงไง้
ยสุดยอด
แล้ว เวลาผมไปเจอเศร้าๆใช่ป่ะอุ้ยเดี๋ยวเข้าห้างวะพอผมพูดอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยน่ารัก
อืม อืม อืม
สำเนียงคนสุพรรณพูดสำเนียงจะแบบน่ารักนะครับไม่ได้โม้นะว่าสุพรรณเนอเพราะกว่าที่อื่นนะเอาจริงๆ
ค่ะ ค่ะเอาค่ะ
<laughs> จริงๆก็โม้แหละโม้บ้านตัวเองครับผม
ฝากเชิญชวนหน่อยครับ
ครับ
ค่ะ
เมืองเหนือ Festival กำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ ห้าถึงเจ็ด เมษายนนี้ ซึ่งน้องกันจะมาพบกับแฟนๆ
ได้ครับ
ในวันที่ เจ็ดเมษายนนี้ด้วย
เจ็ดเมษา
ค่ะ
เชิญชวนและฝากประชาสัมพันธ์หน่อยครับ
ใช่ครับ ครับก็ขออนุญาตนะครับเอ่อเชิญชวนทุกท่านนะครับทุกทุกคนเลยนะครับเป็นแฟนของศิลปินทุกท่านรวมถึงเอ่อเดี๋ยวจะมีศิลปินมา line up เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ก็มีที่แน่นอนแล้วจะเป็นผมวันที่เจ็ดเมษายนนะครับแล้วก็จะมีน้องเปาปวลีนะครับลูกลูกหลานสุพรรณเหมือนกันนะครับในวันที่หกเมษายนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีศิลปินมาเพิ่มแน่นอนครับอยากให้ทุกคนได้มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของเมืองสุพรรณบุรีนะครับผมมารู้ว่าศิลปินบ้านเราเนี่ยนะครับผมมีความเก่งฉกาจขนาดไหนแล้วก็สุพรรณบุรีมีศิลปินอีกมากมายครับที่เป็นเลือดสุพรรณแล้วก็มีความสามารถมากๆครับผมอยากให้ทุกคนได้มาร่วมกันกับมหกรรมนะครับเหนือเฟสติวัลในครั้งนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆ ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับกันนภัทรเลือดสุพรรณด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณขอบคุณน้องกันมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับ นี่คือไฮไลท์
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นในงานของเรานะครับ
ค่ะ